หน้ายาวปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ เก้าหมื่น ภายในแต่ง วี ไอ พี ใครที่ตามหาอยู่ในส่วนของรถปีใหม่สีขาวเดิมโรงงานคันนี้เป็นรถปลดระวางเกรด เอ ตามมาชมกันเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับเซลล์เออีกเช่นเคยค่ะลูกค้านะคะสำหรับคันนี้เป็นรถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะลูกค้านะคะ เรียกได้ว่าปีใหม่เลยนะคะ เข้ามาล่าสุดค่ะลูกค้านะคะ เกียร์ธรรมดา น้องเอขายเพียง หนึ่งล้านหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ในส่วนของสีรถบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ รถใช้งานมาไม่เยอะสภาพรถสวยกริบนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ข้างหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำโครเมียมตัดขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟหน้าค่ะ ลูกค้าใสแจ๋วกันเลยทีเดียวค่ะ ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะลูกค้า เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ของเราคัดรถป้ายฟ้าแท้นะคะ รถที่วิ่งหนักมาเราไม่รับเข้านะคะ หน่วยงานไหนวิ่งเยอะ น้องเอก็ไม่เอามาขายค่ะลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ ก็ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะลูกค้า ไล่มารอบคันนะคะ นี่ให้ดูรอบคันกันก่อนในส่วนของสีรถนะคะตำหนิแทบหาไม่เจอเลยค่ะลูกค้า ร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่สนใจไปวิ่งทำทัวร์ท่องเที่ยว สามารถปรึกษาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ของเรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองด้วยนะคะ ใครที่จะทำป้ายเหลืองนะคะ สามารถดำเนินการได้เลยไม่ต้องรอเป็นปีหรือว่าต้องรอผ่อนหมดนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลือง ใครไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องเอได้นะคะ ฟิล์มรอบคันนะคะ สภาพสวยเป๊ะ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยที่ปัดน้ำฝนเราเช็คให้เรียบร้อยหมดก่อนปล่อยนะคะ ลูกค้า รถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของกล้องด้วยนะคะ ลูกค้า วนรอบคันให้ดูก่อนนะคะ ใครอยากจะมาดูรถจริงนะคะ คันนี้จอดอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยค่ะ อยู่ใกล้สนามบินแค่กิโลเดียวนะคะ ลูกค้า วนรอบรถให้ดูหนึ่งรอบนะคะ สภาพรถคือสวยเป๊ะค่ะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ดูตามน้องเอคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบประตูต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถดึงดูได้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คดูกลมต่างๆ เรียงตัวกลมสวยนะคะ ลูกค้า แผงประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ แผงประตูเดิมโรงงานนะคะ ประตูไฟฟ้าค่ะลูกค้า ม่านติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์นะคะลูกค้า หนึ่งแสนนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลนะคะ คอนโทรลหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีหน้าจงหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะคนขับค่ะ ก็สบายเลยนะคะ ด้านหน้าก็สามคนสบายนะคะ รวมทั้งคนขับ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม รถเนียบมากนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ นี่ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ คู่มือมีมาให้นะคะ ลูกค้า มาเปิดดูในส่วนของภายในกันนะคะ นี่เปิดมาแล้ว เป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ ลูกค้าแถวหลังก็สามที่นั่งนะคะ ผ่าหลังให้เรียบร้อย สาม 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 เก้าที่นั่งนะคะ ลูกค้า เบาะ วี ไอ พี สามแถว เก้าที่นั่งสภาพนะคะ เบาะสวยเดิมไม่มีรอยขาดรอยเย็บ คอนโทรลกลางนะคะ ตรงนี้ไม่มีจะได้วางสัมภาระได้เยอะนะคะ คันนี้ก็ออกแบบมาให้นั่งสบายแล้วก็วางสัมภาระได้ในส่วนตรงกลางนะคะ ค้อนกับที่ทุบกระจกเรามีมาให้นะคะ ถังดับเพลิงมีมาให้นะคะ ลูกค้าม่านมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพรถก็คือสวยมากนะคะ เปิดมาสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของเบาะ วี ไอ พี นะคะ เกียร์ธรรมดาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ หรือใครอยากแต่ง วี ไอ พี เพิ่ม ก็สามารถปรึกษาน้องเอได้นะคะ ว่าเพิ่มเงินเท่าไหร่นะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ กติกาง่ายๆ คืออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ฐานเงินเดือนไม่ได้ฟิกว่าต้องเท่าไหร่นะคะ แต่เริ่มต้นที่นะคะ หมื่นสองพัน ก็ได้แล้วนะคะ ถ้า หมื่นสองพัน ต้องหาคนค้ำร่วมนะคะ แต่ถ้าเงินเดือน หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ก็ปรึกษาได้เป็นเคส by เคสนะคะ ลูกค้า ด้านหลังก็วางสัมภาระได้เยอะนะคะ มีพื้นที่ให้วางกระเป๋าได้เยอะเลยนะคะ ฝาปิดด้านหลังก็เดิมๆนะคะ โช้คฝาปิดทำงานได้ดีอยู่ค่ะลูกค้า เรียกได้ว่านะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวตามไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนะคะว่าจะสวยเดิมขนาดไหนก็ดูกันยังไงนะคะ ลูกค้ามาที่แผงด้านหน้ากันก่อนนะคะ ลูกค้า แผงด้านหน้าเดิมๆนะคะ คานหน้านะคะหัวน็อตคานด้านหน้าเกลียวไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบิดนะคะคานเดิมโรงงานค่ะลูกค้า ซูมให้ดูได้นะคะหัวน็อตทุกตัวของเรา ฝากระโปรงนะคะน็อตยึดหัวไอฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ซ้ายขวาก็คือหัวน็อตเดิมๆเกลียวน็อตไม่แตกจากโรงงานนะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องนะคะหัวน็อตห้องเครื่องทุกตัวไม่มีรอยขยับนะคะเกลียวเดิมโรงงานนะคะเคลือบปกติเลยนะคะไม่มีรอยแตกเกลียวน็อตไม่มีรอยขยับ ในส่วนของของเหลวนะคะเราถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องนะคะน้องเอถ่ายไปให้เรียบร้อยแล้ววิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะในส่วนของน้ำมันเครื่อง ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้า สนงสนิมแทบหาไม่เจอเลยนะคะห้องเครื่องสวยกิ๊กค่ะ นี่นะคะ มั่นใจได้นะคะน้องเอมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ด้วยนะคะรับประกันหลังการขายนะคะเครื่องยนต์เกียร์ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับหน้ายาวนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีต้องตรงกับแผ่นเพจนะคะในสำเนาหน้าเล่มนะคะ สำหรับใครที่นะคะออกรถกับเราไปเรามีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้แล้วก็มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้สองปีเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดนะคะหรือว่าสตาร์ทไม่ติดเรียกนะคะได้เลยค่ะฉุกเฉินนะคะก็คือ มีทั่วประเทศเลยคอยวิ่งช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า แจ้งพิกัดกันสักนิดนึงนะคะลูกค้าสำหรับเสรีไทยรถสวยนะคะมีสามสาขาค่ะสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะสาขาที่กำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเสรีไทย อีกหนึ่งสาขาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจสามารถออกกับน้องเอได้เลยนะคะไม่ว่าจะสนใจรถสาขาไหนนะคะถ้าเกิดเห็นคลิปเซลเอก็สามารถทักได้ออกได้ทุกจังหวัดลูกค้าภาคกลางถ้าอยากได้รถจังหวัดสุราษฎร์ก็จองออนไลน์ได้จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะไปนัดรับรถที่สาขาหนองจอกก็ได้ค่ะลูกค้ารถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับนะคะสัญญาไม่เกิดหรือว่าใครที่จะให้ไปส่งที่บ้านนะคะกรณีที่ลูกค้าสนใจรถนะคะลูกค้าออนไลน์ทักขอรูปเพิ่มเติมโทรตรงได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หกนะคะโทรหาน้องเอโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัท สามพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอบริการส่งให้ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกนะคะ ไปถึงบ้านเปลี่ยนคันหรือยกเลิกได้เลยค่ะลูกค้านะคะ ลูกค้าออนไลน์ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ชาวสวนใช้เอกสารสวนนะคะสำเนาโฉนดสปกทวห้าสมุดเกษตรกรเล่มเขียวใช้ได้หมดเลยค่ะลูกค้า มีเอกสารตัวไหนใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ ใช้แค่สำเนาในการประเมินรายได้ และก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าเป็นอาชีพนะคะ พนักงานนะคะ บริษัทก็ใช้หนังสือลงเงินเดือน ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนแล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้านะคะ ส่วนอาชีพค้าขายใครมีทะเบียนการค้าแนบทะเบียนการค้าใครไม่มีนะคะ มีสัญญาเช่าหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวเนื่องกับเราขายของ อาจจะเป็นบิลก็ได้นะคะ ลูกค้า สามารถแนบได้เลยนะคะ หรืออาชีพรับเหมานะคะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ รับเหมาก่อสร้างรับเหมา ทำอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าใครมีสัญญารับเหมาแนบสัญญารับเหมาใครไม่มีก็ทักมาคุยกับเซลล์เอได้ ว่าใช้เอกสารอะไรให้น้องเอดูให้ได้นะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด สนใจคันไหนทักหาเซลล์เอเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ค่ะ